ดวงชะตาของคนที่เกิดในปีขาลประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ ถือว่าตามเกณฑ์ดวงชะตาของคุณเนี่ยในเดือนพฤษภาคมนี้จะเด่นในเรื่องของความรักนะครับ หรือเป็นโอกาสที่ดีหรือมิตรภาพ นะ ซึ่งอาจจะเป็นโอกาสที่ดีที่จะเป็นช่องทางลู่ทางต่างๆ ให้คุณประสบผลความสำเร็จในด้านของการงานการเงิน นะครับ และในเรื่องของความรักด้วยเช่นกันนะ ถ้าในด้านของความรักของคุณเนี่ยก็มีโอกาสที่จะตกหลุมรัก หรือเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีความสุขสดชื่นรื่นเริงนะครับ เออ มีความแจ่มใสเบิกบานอารมณ์ใจ มีความสนุกสนานร่าเริงนะ คุณอาจจะพบเจอในด้านของความรักในจากการเดินทาง จากการติดต่อสื่อสารนะครับ หรือจาก อ่า เพื่อนฝูงสังคมในด้านของการทำงานก็ได้ของคนที่เกิดในปีขาลนะครับ และดวงชะตาคุณเนี่ยก็จะมีเซนส์ลางสังหรณ์ที่ดีในดวงชะตาของคุณนะ ก็ขอให้คุณเชื่อมั่นในเซนส์ลางสังหรณ์ของคุณเข้าไว้ดีที่สุดจะประสบผลความสำเร็จนะ แล้วก็จะมีโชคลาภด้วยเช่นกันนะครับ ให้คุณไปหาโชคลาภหรือไปหามิตรหาความรักจากทางทิศเหนือและทิศตะวันออกเป็นทิศที่ดีนะครับของคนที่เกิดในปีขาลในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ แล้วก็พยายามไปท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะครับ จะพบโอกาสที่ดีๆเกิดขึ้นนะของคนที่เกิดในปีขาลนะครับ ในเดือนนี้อิทธิพลดาวพระจันทร์กับดาวพระศุกร์เนี่ยมีผลต่อชะตานะถือว่าเป็นดาวศุภเคราะห์ทั้งคู่ถือว่าคุณจะมีความสุขที่ดี มีโอกาสในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะครับ ในช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารกับญาติพี่น้องนะมักเป็นส่วนใหญ่นะครับ ถือว่าเด่นในเรื่องของการเงินนะครับ การงานก็ดี รวมถึงได้เมียสวย เออ ผัวหล่อด้วยนะ แหมไม่ธรรมดาเลยนะครับ มาพูดในด้านของการงานของคนที่เกิดในปีขาลนะครับ ถือว่าการงานที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อประสานงานต่างๆ เช่นการประนีประนอมต่างๆนะ เป็นนักประชาสัมพันธ์หรือฝ่ายขายนะครับ นักโฆษณานะ แล้วก็สื่อสารมวลชนต่างๆเนี่ยก็ถือว่าดีมากนะครับ ที่อาจจะต้องใช้จินตนาการใช้ไหวพริบปฏิภาณที่ดีในทางสร้างสรรค์เนี่ย ถือว่าจะประสบผลความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยนะครับ รวมถึงในเรื่องของนักเขียนนักประพันธ์ นะ แล้วก็ในเรื่องของภาษาต่างประเทศด้วยเช่นกัน ธุรกิจในเรื่องของการนำเข้าส่งออกนะครับ และในเรื่องของการโรงแรม ธุรกิจท่องเที่ยวมัคคุเทศก์ก็จะดีมากขึ้นนะครับ ตามเกณฑ์ดวงชะตานะ ต่อมามาพูดถึงในด้านของการเงินนะครับ ถือว่าคนที่เกิดในปีขาลในเดือนนี้ จะเป็นคนที่รู้จักในการใช้จ่ายเงินเป็นอย่างดีนะครับ เอ่อ ในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะ ถ้าคุณรู้จักเก็บหอมรอมริบก็มีโอกาสร่ำรวยประสบผลความสำเร็จมีความมั่นคงนะครับ แต่ข้อเสียของคุณเนี่ยก็มีอยู่นะ ข้อเสียก็คือการใช้เงินแบบปรนเปรอคนรักของคุณมากจนเกินไปนะ ในดวงชะตาของคนที่เกิดในปีขาลนะครับ อันนี้เดี๋ยวต่อมามาพูดถึงในเรื่องของความรักกันเลยนะครับ มาพูดสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับ หมายถึงเนี่ยคนรักคู่ครองเนี่ยให้การดูแลเอาใจใส่ คนที่เกิดในปีขาลในระดับหนึ่งนะครับ ก็ดีในดวงชะตานะ แล้วก็สำหรับคนที่เป็นคนโสดเนี่ยนะ ก็บอกได้เลยว่ามีโอกาสที่ดีในเรื่องของความรักนะครับ มันจะสปาร์กกันแบบว่าเป็นแบบธรรมชาติ เออนะ พบรักแบบกระทันหัน นะอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อน ก็เป็นไปในทิศทางที่ดีในดวงชะตาของคุณนะคุณก็จะมีอารมณ์ความรู้สึกในเรื่องของความรักที่ดี ก็ถือว่าเป็นคู่บุญนะนะเออเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องอ่าเรียนรู้นิสัยใจคอกันไปนะครับก็ไม่ควรรีบร้อนมากจนเกินไปก็ต้องใช้ระยะเวลานิดนึงอาจจะปีสองปีประมาณนี้ของคนที่เกิดในปีขาลนะครับในด้านของโชคลาภเนี่ยก็ถือว่าบรรยากาศโดยภาพรวมเนี่ยนะไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรถือว่าฟ้าปลอดโปร่งคุณจะมีความแจ่มใสมีความสุขที่ดีในดวงชะตาเพราะฉะนั้นพยายามไหว้พระสวดมนต์ทำบุญปฏิบัติธรรมนะครับก็จะเป็นผลดีในดวงชะตาแล้วก็พยายามทำบุญของที่เป็นคู่ๆเข้าไว้ดีที่สุด นะจะมีโอกาสที่ดีมีโชคลาภประสบผลความสำเร็จในชีวิตนะครับอันนี้มาพูดถึงดวงชะตาด้านสุขภาพอะนะให้ระวังอุบัติเหตุจากการเดินทางนะครับทั้งทางบกและทางน้ำถือว่าเป็นสำคัญในเรื่องของการเดินทางอาจจะประสบอุบัติเหตุได้นะก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับใช้ชีวิตโดยความไม่ประมาทละเอียดรอบคอบไว้ดีที่สุดของคนที่เกิดในปีขาลนะครับและในดวงชะตาเดือนนี้ถ้าใครที่อยากที่จะมีบุตรมีลูกก็มีโอกาสมีอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันด้วยนะครับเออมีบุตรมีลูกในเดือนนี้นะครับก็ถือว่าน่าอิจฉานะคนที่เกิดในปีขาลนะครับในปีนี้คนปีขาล ได้เมียสวยผัวหล่อแน่นอนถ้าคุณได้พบเจอเนี่ยนะครับดีแน่นอนนะจุกรู้ <laughs> อาจารย์ไม่เกี่ยวนะ <laughs> โอเคนะครับอันนี้ครบแล้วคำพยากรณ์ของคนที่เกิดในปีขาล นะครับประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้แบบฉบับนาโนนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ